สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ N Believe นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโหมดใหม่นะครับ การอัปเดตใหม่ก็คือห้องล็อกเกอร์อย่างนั้นนะครับ ตอนแรกนะครับเราต้องไปซื้อมาก่อน เป็นจำนวน สามหมื่น บาทครับ เข้าไปลงใช้งานครับ จะมีเป็นนี่ครับ ตั๋วล็อกเกอร์นะครับ ซื้อมาผมซื้อไปแล้ว ซื้อดีไหมสามแสนบาท สามสิบวันไม่เอานะครับ เราไม่ต้องซื้อนะครับ ช่างแม่งครับ นะครับ แล้วก็มาดูเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นโหมดใหม่ไง ดูนะครับ เนี่ยที่จริงเมสซี่มันต้องใส่เสื้อธรรมดาใช่ไหมใส่เสื้อแขนสั้นนะ แต่ผมปรับเป็นแขนยาวครับ ดู นี่เดี๋ยวผมจะปรับให้ทุกคนใส่ นี่โอ้โห <laughs> ยิงเข้าได้ไงก็งงนะครับ ก็ให้ดูกันก่อนนี่ เล่นมั่วๆ ผมไม่รู้ทำไงเล่นไป นี่ครับ ปรับ นี่เข้าห้องล็อกเกอร์อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าขึ้นมาอย่างนี้ มันจะมีให้เราปล่อยชายเสื้อนะครับ ชุดฮิตนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านชุดของเก็บชายเสื้อนะครับ แต่ผมเอาปล่อยชายเสื้อดีกว่า นะ จะมีแขนยาวแขนสั้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีแบบชุดสำหรับฤดูหนาวด้วยนะครับ ปรับเป็นแขนยาวนะครับ นี่ก็มีสายที่รัดข้อมือด้วยนะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบโรนัลโดใส่ประจำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเราเปลี่ยนซ้ายขวาด้วยนะครับ แต่เราไม่ใส่นะครับ เราใส่เป็นแขนยาวดีกว่าอย่างนี้นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นแขนยาวทุกตัวเลยเพราะชอบดิ แขนยาว อันนี้ก็ต้องแบบใส่ชุดแบบนี้เรียบร้อยหน่อย โรบินโญ่ นี่เมสซี่แขนยาว วันเดอร์วาสก็แขนยาว เฮ้ย เก็บใส่เสื้อแขนยาว วันเดอร์วาส แขนยาว ริเวอรี่ นะครับ ผมเป็นพวกเถื่อนนะครับ เอาแขนยาวทุกตัวนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เสียเวลาไปนิดนึง เพราะผมยังไม่ได้ค่อยปรับอะไรเลย ปรับแต่เบอร์อย่างเดียวนะครับ โกต้องแขนยาวเลยครับ ไม่ต้องใส่ครับ ชายเสื้อเนี่ย เราเก๋าอะโกเราเก๋าไม่ต้องห่วงครับ คาซิยะ เอ้ย เอ้ย คาซิยะปรับเป็นเบอร์เก้าเก้า เดี๋ยวต้องใส่สนับเข่าหน่อย ไม่ได้เดี๋ยวคาซิยะเจ็บ ใส่ด้านขวาหรือซ้ายแล้วแต่เรา เราใส่ด้านซ้ายนะครับ รองเท้าคาซิยะครับ คาซิยะต้องเป็นตุ๊ดหน่อย นี่ต้องสีชมพูนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้แป๊บนึง เดี๋ยวผมตัดคลิปก็ได้ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นคาซิยะนะครับ มีรองเท้าเปลี่ยนผมให้คาซิยะเป็นตุ๊ดในการใส่รองเท้าอย่างนี้นะครับ ครับ คาวานี่ครับ คาวานี่ต้องแดงเถือกมาเลย คาวานี่ก็ต้องเป็นสี โอ้ คาวานี่รองเท้าเยอะเลยวะ เฮ้ย สีเหลือง ดีไหม สีนี้ เอ้ย สีนี้ดีกว่า สีนี้จะออกเป็นตุ๊ดนะครับ อย่างเงี้ยครับ เฮ้ย เดี๋ยว เสื้อ เสื้อก่อน เสื้อก่อน เขานี่ต้องเป็นแขนยาวเหมือนกัน นี่ครับ เราก็ออกได้เลย เรามาดูกันครับว่าตัวของเรามันจะเป็นแขนยาวหรือยังครับ นี่ครับ เมสซี่ก็เป็นแขนยาวแล้วนะครับ โรเบนโยครับ แขนยาวครับ วานเดอร์วาร์ครับ แขนยาวครับ ลิเบอรี่ครับ แขนยาวครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแขนยาวหมดเลยนะครับมิสเตอร์เซเกอร์นะครับ แขนยาวครับ มาเชลโน่ แขนยาวนะครับ เราก็ไม่ต้องมาสนใจมันแล้วครับ คือว่าตอนนี้แขนยาวหมดทุกคนแล้วฮะ ผมปรับหมดแล้วนะครับ โห แต่คาซิยะรองเท้าสวยมากครับ จังหวะนี้นะครับ นี่ครับก็เสร็จเท่านี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมแถมให้อีกอย่างหนึ่งครับ พอเราเล่นเสร็จปุ๊บอะมันจะมี มันจะให้ไอ้นี่เรามาครับ ก็คือเป็นการ์ดแพ็คนักเตะ สองพันสิบ นะครับ ท็อป สามร้อย ครับ เราจะมาเปิดกันเลยนะครับ จะเปิดหรือยังครับ อ่ะ เปิดหมดเลยก็ได้ครับ เสียดายไปไม่เป็นไรครับ ได้ตอตินะครับ สองพันสิบ ครับ ก็ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า ก็น่าจะขายทิ้งครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ